ถ้าเราอยากให้จิตเราสงบเนี่ยจะทำยังไงได้บ้าง เพราะจิตมันเคลื่อนไปเคลื่อนมาตลอด วันทั้งวันเวลาเราจะทำอะไรก็ รู้สึกว่าจิตมันไม่ได้อยู่นิ่ง แม้นั่งอยู่เนี่ยมันก็ใจมันไปนะมันออกไปนอกห้องคิดโน่นคิดนี่คิดไปเรื่อยนะ ทำยังไงจะให้จิตอยู่กับปัจจุบัน เอาจิตผูกไว้กับอะไร พระศาสดาบอกว่า กายคตาสติเอาจิตอยู่กับกาย กายเนี่ยส่วนไหนพระองค์บอกลมหายใจ พระองค์จึงเรียกว่าอานาปานสติ สมาธิ เอาจิต ผูกไว้กับลมหายใจ ลมหายใจเนี่ยพระองค์บอกว่าเป็นกายอันหนึ่งอันหนึ่งในกายทั้งหลาย นะการที่เราเอาจิตอยู่กับกายก็เรียกว่า อาศัยกายเป็นเสาเขื่อนเสาหลัก นะอานาปานสติ พระองค์บอกว่า อานาปานสติเนี่ยอันบุคคลเจริญกระทำให้มาก ย่อมมีผลใหญ่มีอานิสงส์ใหญ่ ผลที่เขาหวังได้สองอย่างคือพระอรหันต์หรือพระอนาคามี โยมจะได้เป็นอริยบุคคล แล้วอานิสงส์อื่นๆเนี่ยจะตามมาอีกมากมาย ปรารถนาอะไรก็สำเร็จหมด อย่างที่ เราต้องการไปแก้กรรม ที่ที่ต่างๆก็หาวิธีแก้กรรมกัน ซึ่งจริงๆวิธีนั้นไม่ได้ถูกต้องตามที่ผู้เจ้าบัญญัติ แล้วก็ไม่ได้ผลจริง นะวิธีที่ถูกต้องที่สุดในการ ที่จะเข้าถึงความดับไม่เหลือแห่งกรรมก็คือ การเจริญมรรคมีองค์แปด ที่พระองค์บอกว่าอริยะอัตถังคิกมรรคนี้นั่นเองคือกรรมนิโรธคามินีปฏิปทา ปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งกรรม ซึ่งตัวมรรคแปดเนี่ยย่อเหลือหนึ่งเดียวก็คือ เจริญอานาปานสติ การรู้ลมหายใจเข้าออก เพราะนั้นแค่เรารู้ลมหายใจเข้าออกของเราเนี่ย คือกรรมเนี่ยหมดไปได้แล้ว ไม่ต้องไปทำพิธงพิธีอะไรเลย ไม่ต้องไปเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลเปลี่ยนสีรถสีบ้าน นะไม่ต้องไปดูฤกษ์ดูยามสะเดาะเคราะห์ปลุกเสกหรืออะไร ซึ่งผู้เจ้าบอกว่านั่นคือเดรัจฉานวิชา ถ้าโยมศรัทธาในพระศาสดาของเรา เชื่อว่าผู้เจ้าเนี่ยตรัสรู้จริง โยมก็มาเจริญอานาปานสติรู้ลมหายใจเข้าออก อริยมรรคมีองค์แปดก็ถูกกระทำขึ้นมาพร้อมๆกันครบถ้วน พระองค์จึงบอกว่าอานาปานสติเนี่ยอันบุคคลเจริญกระทำให้มากเนี่ย ย่อมมีผลใหญ่มีอานิสงส์ใหญ่ ผลที่หวังได้สองอย่างคือพระอรหันต์หรือพระอนาคามี แค่นั่งรู้ลมหายใจเนี่ยได้ถึงพระอรหันต์เลย อานิสงส์ตรัสไว้อีกมากมาย จึงกล่าวได้ว่าอานาปานสติเป็น มรรควิธีที่ตรัสบอกอานิสงส์ไว้มากที่สุด ตัวผู้เจ้าเองก็ใช้ นะแล้วก็แนะนำให้ภิกษุใช้ แนะนำให้ใครต่อใครก็ตามที่ต้องการจะให้ความทุกข์เนี่ยหมดไปในปัจจุบัน บอกว่าให้มาเจริญอานาปานสติ ตัวอานาปานี้เป็นกรรมที่จะส่งผลในปัจจุบันทันที ส่งผลในทิฏฐธรรมทิฏฐธรรมแปลว่าปัจจุบัน นั้นถ้าเราต้องการให้กรรมดีส่งผลในปัจจุบันนี้ ชาตินี้ นะพระศาสดาบอกมาเจริญอานาปานสติ เดี๋ยวถ้าเรา จะลองฝึกอานาปานสติกันสักพักหนึ่ง หลักการก็คือผู้เจ้าเนี่ยให้เอาจิตอยู่กับลมหายใจเข้าออก อย่าไปบังคับลม อย่าตั้งใจมากเกินไปอย่าตั้งใจน้อยเกินไป ผู้เจ้าอุปมาเปรียบเหมือนการจับนกด้วยมือ บีบแรงไปนกตายจับหลวมไปนกหลุดมือ ให้จับพอดีพอดี นั้นเราก็ นั่งสบายๆ หายใจเข้าหายใจออกปกติ และรู้ลมหายใจที่กำลังไหลเข้าไหลออกไหลเข้าไหลออก ถ้าจิตเราเนี่ยหลุดออกจากลมหายใจไปผู้เจ้าให้ละความเพลิน แล้วกลับมารู้ลมหายใจอีกครั้งหนึ่ง ถ้ามันหลุดไปอีกก็ละอีก กลับมารู้ลมไว้ พระองค์สั่งไว้ง่ายๆว่าอย่าลืมลมหายใจ นั้นเวลาสั้นๆอาจจะให้เราลองสักห้านาทีสิบนาที เวลาแค่สักห้านาทีเนี่ยเราลองซิว่าเราจะรู้ลมหายใจอย่างเดียวไม่คิดเรื่องอื่น ไม่พิจารณาเรื่องงานเราวางงานสักห้านาที วางเรื่องในโลกทั้งหมดเลยไม่คิดไม่ปรุงอะไรไม่รับผิดชอบอะไรขอรับผิดชอบอย่างเดียว รู้ลมหายใจที่ไหลเข้าไหลออก นะเดี๋ยวลองทำดู อ่ะมาเจริญอานาปานสติกัน พระองค์บอกว่า ภิกษุไปแล้วสู่ป่าสู่โคนไม้สู่เรือนว่างก็ตาม นั่งคูขาเข้ามาโดยรอบตั้งกายตรงดำรงสติเฉพาะหน้า มีสติหายใจเข้ามีสติหายใจออก เมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้ว่าหายใจเข้ายาว เมื่อหายใจออกยาวก็รู้ว่าหายใจออกยาว เมื่อหายใจเข้าสั้นก็รู้ว่าหายใจเข้าสั้น เมื่อหายใจออกสั้นก็รู้ว่าหายใจออกสั้น ทำความรู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวง หายใจเข้า ทำความรู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงหายใจออก ทำกายสังขารให้ระงับอยู่หายใจเข้า ทำกายสังขารให้ระงับอยู่หายใจออก พยายามรู้ลมหายใจที่ไหลเข้าไหลออก ถ้าจิตไปนึกคิดเรื่องอะไรก็ให้พยายาม ละอารมณ์นั้นแล้วกลับมารู้ลมหายใจ นะเราจะรู้สึกว่าจิตเราเนี่ยสงบขึ้น มีหลักมีที่ยึด จะทำให้จิตเนี่ยหยุดการคิดการปรุงการแต่ง ถ้าจิตของเราเคลื่อนออกไป ให้พยายามละความเพลิน เวลาในการประพฤติปฏิบัติไม่ได้มีมากในชีวิต นั้นมนุษย์ไม่ค่อยเห็นความสำคัญในเรื่องการฝึกจิต มนุษย์ก็เลยมีความทุกข์ อันนี้เป็น ธรรมชาติเพราะว่า จิตคนเราจะเพลินไปกับอารมณ์เพลินไปกับความคิดความนึก โยมดูเนี่ย โยมคิดจะนั่งสมาธิสักสองสามนาทีเอาแค่สองสามมันยังไม่อยากนั่งเลย แค่มันนั่งปุ๊บเนี่ยมันจะฟุ้งมันจะดิ้นจิตมันจะดิ้นรน อย่าคิดไปโน่นอย่าคิดนี่บอกหยุดคิดสักนิดนึงชีวิตนี้ทั้งชีวิตเนี่ยเกิดมาห้าสิบหกสิบปีหยุดคิดสักนิดมันเป็นมั้ยเนี่ย ไม่เป็นนะอ่า พอจะมาฝึกก็ บอกไม่มีเวลาพอให้เวลาฝึกก็ ไม่อยากทำสรุปแล้วไม่ได้ฝึกทั้งชีวิตอ่ามันเป็นอย่างนี้ กิเลสอย่างกิเลส อำนาจความเพลินและความพอใจในอารมณ์ มันบดบังเรา นั้นคนคนหนึ่งกว่าจะได้ฝึกฝนตนเองเนี่ย โอ้ยากมาก จะต้องเห็นความสำคัญ พุทธเจ้าจะแบ่งประเภทของมนุษย์ไว้สี่ประเภท อ่าพวกหนึ่งเนี่ยได้ยินเขาพูดเรื่องแก่เจ็บตายเนี่ยก็รู้สึกละสำนึกละ ปฏิบัติธรรม บางพวกต้องเห็นเขาแก่เจ็บตาย บางพวกต้องคนรักญาติสาโลหิตแก่เจ็บตายเองรู้สึกสำนึก บางพวกต้องตัวเองได้รับทุกข์เจียนตายเอง นะเริ่มประพฤติปฏิบัติ ลองพรุ่งนี้เข้า ไอ ซี ยู สิ หนังสือพระเต็มหัวนอนเลย แบบเพื่อนอาตมาไม่เคยสนใจไม่มีหนังสือพระเลย ไม่เคยมีความรู้สึกถึงวัดในชีวิต แต่พอป่วยเป็นมะเร็งปุ๊บโอ้โหหนังสือพระเต็มหัวนอนเลย แล้วก็เริ่มหาแล้วเอ๊ะ อาจารย์ไหนดีวะ ไม่รู้อาจารย์ไหนอาจารย์เต็มประเทศไปหมดเลย เอาพุทธวจนะไปให้พุทธวจนะอะไรอ่ะอีกอาจารย์หนึ่งอีกแล้วเหรอน่า นึกว่าคำพุทธเจ้าเป็นอีกอาจารย์หนึ่งไม่รู้ขนาดนั้น เลือกไปเลือกมาตายก่อนพอดีนะอ่าเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ชีวิตเรา อย่าเพลินกับการทำงานจนลืมตาย ทำงานลืมตายเลยพวกเราอืม ทีนี้ความตายมันไม่รอ ไม่รอว่า เราจะ ได้แก่ก่อนหรือเปล่าบางคนเดี๋ยวแก่ก่อนค่อยปฏิบัติธรรม มันจะอยู่ถึงแก่หรือเปล่าก็ไม่รู้ ไอ้พวกที่ตายแต่เด็กก็มี ตายแต่วัยรุ่นก็มี เพราะนั้น ถ้าเราเป็นผู้ไม่ประมาทในชีวิตเนี่ย เราจะได้ รับคุณงามความดีในชีวิตตั้งแต่แรกและความทุกข์ในชีวิตจะลดน้อยลง เช่นเวลาโยมมีความทุกข์โยมก็ ไม่เศร้าโศกเสียใจ ไม่ไปโทษ นั่นโทษนี่ โทษนอกตัวเองหมดเลยไม่เคยโทษตัวเอง แล้วก็แสวงหาที่พึ่งผิดๆพระเจ้าบอกว่ามนุษย์เป็นอันมากเนี่ยเมื่อถูกภัย หรือความกลัวคุกคามแล้วเนี่ยย่อมถือเอา ภูเขาบ้างป่าไม้บ้าง สวนศักดิ์สิทธิ์บ้างลุกขเจดีย์บ้างเป็นสรณะ นั่นไม่ใช่สรณะอันเกษมนั่นไม่ใช่ที่พึ่งอันสูงสุดเขาอาศัยที่พึ่งเหล่านั้นแล้วเนี่ยไม่อาจหลุดพ้นไปจากความทุกข์ได้ พระศาสดาให้พึ่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เราก็วิ่งไปไหว้พระเก้าวัดสิบวัดอะไรกันนะมีสูตร สารพัดสูตรเลย แต่สูตรที่พระเจ้าบัญญัติไม่เคยทำ ไม่เคยรู้จักไม่เคยศึกษาด้วย แต่บอกว่าเป็นชาวพุทธป่ะเป็นชาวพุทธตามทะเบียนบ้าน แต่ไม่รู้คำสอนพระพุทธเจ้า นั้นลักษณะอย่างนี้ พระเจ้าบอกศรัทธาของเขาเป็นหมันเปล่าศูนย์เปล่า นั้นพอกลับมาดูเนี่ยชาวพุทธในประเทศไทยเนี่ย ไม่มีความเป็นชาวพุทธเลยนะ มีแต่โลโก้มีแต่สัญลักษณ์ แต่ขาดลักษณะแห่งศรัทธาของผู้มีศรัทธาจริง พระเจ้าบอกคนมีศรัทธาจริงเขาจะเป็นยังไงหนึ่งเขาจะมีศีล เขาจะสั่งสมสุตตะคือฟังคำพระตถาคต แต่เราบอกเราศรัทธาตถาคตแต่เราไม่เคยฟังคำตถาคตเราฟังคำคนอื่น ใช่ไหม ไม่ใช่ผู้ไม่ใช่ลักษณะแห่งศรัทธาของผู้มีศรัทธา พระเจ้าตรัสกับสุภูติ ภิกษุจะเป็นผู้มีศีลจะสั่งสมสุตตะมาก คล่องปากขึ้นใจเขาจะฟังคำพระเจ้า จนสามารถพูดได้คล่องปากขึ้นใจ ก็จะมีศีลดี อ่ะก็จะมีอะไรอีก มีมิตรดีสหายดี ทุกวันนี้มีมิตรดีไหม หรือมิตรพาเราไปกินเหล้าพาไปเที่ยวเตะ พาเราไปที่ไม่ดีทั้งนั้นเลย เขาจะเป็นผู้ว่าง่าย ทุกวันนี้ว่าง่ายไหม พระเจ้าสอนอย่าฆ่าสัตว์อย่าลักทรัพย์อย่าประพฤติผิดในกาม อย่าพูดโกหกอย่าดื่มสุรายาเมา ไม่ได้ทำเลย ไม่ว่าง่ายอย่างนี้ไม่ว่าง่าย เขาจะเป็นผู้ขยันไม่เกียจคร้าน ในกิจการงานทั้งหลาย นั้นเราขยันไหม เขาจะเป็นผู้ใคร่ต่อธรรมกล่าวคำเป็นที่รัก เรามีความพอใจในธรรมะไหม การพูดของเราเนี่ยเป็นคำพูดที่ไพเราะไหม เขาจะเป็นผู้ปรารภความเพียรละอกุศล ทำกุศลให้ถึงพร้อม แต่ละวันเนี่ยเราฝึกละอกุศลไหม ฝึกสร้างกุศลไหม อะไรเป็นอกุศล อะไรเป็นกุศล อกุศลที่แท้จริงคืออะไร มีใครทราบไหม อกุศลที่แท้จริง ไม่มีชาวพุทธทราบ นิวรณ์ห้าเป็นอกุศลที่แท้จริง พุทธเจ้าตรัสเลย อกุศลาสี นิวรณ์ทั้งห้า กุศลที่แท้จริงล่ะ สติปัฏฐานสี่ คือกุศลที่แท้จริง บางทีข้อมูลเหล่านี้เราไม่เคยทราบ เราก็เลยไป ประพฤติผิดปฏิบัติผิดกันไป ดังนั้นเวลาเราต้องการแก้กรรมเนี่ย ดับกรรม ประพฤติมรรคแปดวิธีเดียวที่พระเจ้าสอนไว้ วันนี้มาให้ความรู้กันจะได้ไม่ต้องไปนอนในโรงต่อคิวก็ยาวเหยียดไป คนไปนอนในโรงเยอะแยะเลย ไม่รู้ไปทำอะไร แต่พระเจ้าไม่เคยสอนเป็นความรู้ของสมณพราหมณ์เหล่าอื่น หรือพระเจ้าเรียกว่าเป็นเดรัจฉานวิชาไม่เกิดประโยชน์ นั้นเราก็ไปทำในสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์นะตามความเห็นพระพุทธเจ้า แต่ถ้าตามความเห็นสมณพราหมณ์เหล่าอื่นก็ถูกถูกแบบของเขาแต่ไม่ได้ถูกแบบพระพุทธเจ้า และคำของพระศาสดาเป็นอากาลิโกคือถูกต้องตรงจริงไม่ถูกจำกัดด้วยกาลเวลา ผ่านมา สองพัน กว่าปี มนุษย์ก็ยังมีความแก่เจ็บตายเหมือนเดิม ไม่ได้เปลี่ยนไปเลย สัมผัสทางตากระทบเกิดความพอใจเกิดความอยากเกิดความยึดเหมือนกันหมด จะเป็นพุทธเป็นคริสต์เป็นอิสลามเป็นฮินดูเป็นศาสนาซิกนะอะไรก็ตาม ผัสสะทางตากระทบจะเกิดพอใจไม่พอใจเฉยๆจากนั้นจะเกิดตัณหาความอยาก สัมผัสทางหูกระทบจะเกิดพอใจไม่พอใจเฉยๆเกิดตัณหาความอยากอาการนี้เป็นหมด ขอให้เป็นมนุษย์แล้วกันมีตาหูจมูกลิ้นกายใจจะมีเหมือนกันหมด สัจจะความจริงตรงนี้ ไม่มีใครพบนอกจากอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า และเมื่อพบแล้วก็ประกาศออกมา เพื่อให้สัตว์ทั้งหลายเนี่ยรู้ความจริง ว่าสัจจะความจริงเป็นอย่างนี้ และใครเข้าถึงความจริงตรงนี้จะพ้นจากความแก่เจ็บตายได้ไม่ต้องตายอีกต่อไป อมตะธรรมหรือเรียกว่านิพพานนั่นเอง นั้นคำว่านิพพานคือที่ที่ไม่ตาย สภาวะนี้จริงๆก็มีอยู่ในตัวเราทุกคนอยู่แล้ว แต่เราเนี่ยดันไปพอใจของแก่เจ็บตาย เรากำลังเข้าใจผิดว่าอันเนี้ยเป็นเรา แต่เราก็ต้องทิ้งความเป็นเรา เราก็ผ่านวัยเด็กวัยรุ่นผ่านมาหลายวัย เวลาในชีวิตก็เหลือน้อยลงไปน้อยลงไปน้อยลงไปเรื่อยๆนั้นเวลาชีวิตที่เหลือน้อยๆเนี่ยอีกไม่กี่ปี ทำไมเราไม่แสวงหาความไม่ตาย ซึ่งสามารถทำควบคู่กันไปได้กับการใช้ชีวิต โยมจะต้องมาแสวงหาและมาอยากขอความรู้ตรงนี้ นั่นคือสิ่งที่ถูกต้องต่างหาก ดังนั้นศาสดาไม่ได้แสวงหาลูกศิษย์ลูกศิษย์ต้องแสวงหาครูอาจารย์ เพื่อจะขอธรรมะอันไม่ตายอมตะธรรมผมจะตายอยู่แล้วทำยังไงดี เวลาผมจะตายผมจะวางจิตยังไง มีใครทราบวางจิตยังไงดีเวลาตายฮะ ทำยังไงดี นึกถึงพ่อแก้วแม่แก้วไปนะอ่า นึกถึงสวรรค์นึกถึงความดี ไม่ต้องไปนึกถึงอะไรโยม ผู้เจ้าตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่าภิกษุทั้งหลาย พวกเธอทั้งหลายจงมีสติและสัมปชัญญะรอคอยการทำกาละ นี้เป็นอนุสาสนีของเราสำหรับพวกเธอทั้งหลาย มีสติรอคอยการตาย นั้นพระเจ้าตรัสไว้เลยภิกษุทั้งหลายภิกษุพึงเป็นผู้มีสติมีสัมปชัญญะเมื่อรอคอยการทำกาละ กาละคือตาย นี้เป็นอนุสาสนีของเราสำหรับพวกเธอทั้งหลายโยมทำแค่นี้ และมีสติทำอย่างไรพระองค์ก็สอนสติปัฏฐานสี่ เห็นกายในกายเห็นเวทนาในเวทนาเห็นจิตในจิตเห็นธรรมในธรรม สติปัฏฐานสี่พระองค์อธิบายด้วยอะไร ด้วยอานาปานสติ นอนรู้ลมหายใจเข้าออก ดังนั้นก่อนตายรู้ลมหายใจเข้าออกไว้แค่นั้นเองเข้าถึงนิพพานได้ วิธีง่ายๆอย่างเนี้ยถ้าเราไม่รู้เราก็มัวไปนึกถึงคุณพ่อคุณแม่นึกถึงความดีกฐินผ้าป่าที่ทำอะไรต่อไม่ต้องโยม วางจิตนิ่งๆสงบๆก่อนตาย แล้วนิพพานได้แน่นอนอริยบุคคลได้แน่นอน เทคนิคง่ายๆตรงเนี้ยถ้าเราไม่รู้คำศาสดาแล้วใครจะเอามาสอนเราล่ะ ไม่มีใครสอนโยมนะ โยมไปวัดต่างๆก็กฐินผ้าป่าทำบุญไอ้โน่นไอ้นี่มีมาสอนอย่างนี้ไหมไม่มี นะอ่า ใครจะเอาความจริงออกจากปากพระเจ้ามาเปิดเผยพวกเราไม่มี เพราะพระ ไม่ได้ศึกษาคำพระเจ้าเป็นส่วนใหญ่ เวลาไม่ต้องการการทะเลาะเบาะแว้งในสังคมเนี่ยไม่ต้องไป ไปรักษาคนอื่นหรือไปสอนคนอื่นโยมพุทธเจ้าให้กลับมาสอนตัวเอง รักษาตัวเอง รักษาด้วยตัวเองด้วยการเสพคบธรรมะด้วยการฝึกห้ามอารมณ์ เวลาเราโกรธเราต้องรักษาตัวเองด้วยการรักษาอารมณ์เอาไว้หากห้ามความโกรธทิ้งความโกรธ พระองค์บอกอย่างนี้ เมื่อรักษาตนก็คือรักษาผู้อื่นเป็นอย่างไร รักษาตนด้วยการเสพธรรมะเจริญธรรมะ ด้วยการกระทำให้มากซึ่งธรรมะ นี่แหละเมื่อรักษาตนอยู่จะมีผลเป็นการรักษาผู้อื่น เช่นโยมรักษาศีลห้าไม่ฆ่าสัตว์ โยมอยากจะไปฆ่าคนอื่นไหมไม่ฆ่าคนอื่นไม่ต้องล้มตายเพราะเรา เราไม่ขโมย ทรัพย์คนอื่นก็ไม่ต้องสูญหายเพราะเราถูกต้องไหม อ่าการปล้นธนาคารไม่มี การฉกชิงวิ่งราวไม่มี มีแต่ความสุขสังคมใช่ไหม ถ้าคนทุกคนในประเทศไทยรักษาศีลห้า ขโมยไม่มีในประเทศ การฆ่าไม่มีในประเทศ โอ้โหแค่สองข้อมันก็สุดยอดแล้วโยม โยมไปไหนไม่ต้องล็อกบ้านไม่ต้องล็อกรถใช่ไหมเพราะของไม่หายแน่นอน โยมเดินไปในทางเปลี่ยว สบายใจไม่ถูกฆ่าแน่นอนไม่ถูกทำร้าย พระเจ้าจึงบอกแค่ศีลห้าเนี่ยโยมสังคมมีความสุขแล้ว รักษาตัวเองแค่นั้นทุกคนมุ่งรักษาตัวเอง ภิกษุทั้งหลาย เมื่อรักษาผู้อื่นก็คือรักษาตนเป็นอย่างไรเล่า ข้อนี้หมายความว่ารักษาผู้อื่นด้วยการอดทนด้วยการไม่เบียดเบียนด้วยเมตตาจิตด้วยความรักใคร่เอ็นดูนี่แหละเมื่อรักษาผู้อื่นอยู่จะมีผลเป็นการรักษาตน เวลาเขาทำอะไรให้ไม่ดีก็อดทน ไม่เบียดเบียนไม่โต้ตอบกลับ อ่าเมตตาเขา สังคมมีแต่ความสงบแน่นอน องค์กรเนี่ยจะเจริญได้เนี่ยโยมจะต้องมีความสามัคคีกัน สำคัญมาก องค์กรใดที่ไม่มีความสามัคคี จะมีแต่ความเสื่อมและแตกทำลายไปในที่สุด